คุณรู้จักหรือไม่ พระประถมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวคำผง ผู้ก่อร่างเมืองอุบลราชธานี จากเลือด น้ำตา และความเด็ดขาด หนึ่ง ยุคแผ่นดินแตก กำเนิดผู้นำท่ามกลางความมืด ปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม คือช่วงเวลาที่ลุ่มน้ำโขงไม่ใช่แผ่นดินของความสงบ อำนาจล้านช้างแตกเป็นเสี่ยง เวียงจันทน์ จำปาสัก สยาม และยวน ต่างช่วงชิงอิทธิพล หัวเมืองรายทางเต็มไปด้วยกองโจร ชนเผ่าที่อพยพอย่างสิ้นหวัง เมืองร้างจากสงคราม ผู้คนที่ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ในยุคนี้เองท้าวคำผงเติบโตขึ้นมา ไม่ใช่ในฐานะเจ้าชายในวัง แต่ในฐานะผู้ที่เห็นศพ เห็นการทรยศ และเห็นความพ่ายแพ้ของอำนาจเดิม เขาเรียนรู้เร็วว่า ความเมตตาเพียงอย่างเดียวไม่อาจตั้งเมืองได้ สอง การอพยพที่เดิมพันด้วยชีวิต เหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อท้าวคำผงถูกกล่าวขาน คือการนำผู้คนข้ามลุ่มน้ำโขงลงใต้ การเดินทางครั้งนั้นไม่ใช่ขบวนเกียรติยศ แต่คือผู้หญิง เด็ก คนแก่ อาวุธเก่าที่ไม่พอรบ เสบียงที่ขาดแคลน และภัยจากโจรป่าไม่เลือกหน้า หลักฐานท้องถิ่นหลายสายเล่าตรงกันว่าท้าวคำผงไม่ถอย แม้จะถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีเหตุการณ์ที่กองคุ้มกันถูกซุ่มโจมตีกลางป่า เขาไม่สั่งหนี แต่สั่งแตกกระบวนตั้งรับ ผู้ใดทิ้งกระบวนถูกลงโทษทันที ผู้ใดฝ่าฝืนคำสั่งถูกขับออกจากคณะ ความโหดนี้เองทำให้ขบวนอพยพรอดไม่ใช่ตายหมู่ สาม ตั้งเมืองบนพื้นที่เลือด อุบลราชธานี เมื่อเลือกพื้นที่ริมแม่น้ำมูลเป็นที่ตั้งเมือง พื้นที่นั้นไม่ได้ว่างเปล่า มีชุมชนดั้งเดิม มีกลุ่มอิทธิพล มีการแย่งน้ำ แย่งที่นา ท้าวคำผงใช้วิธีที่เรียกได้ว่า เด็ดขาดเย็นชา ผู้ยอมสวามิภักดิ์ได้ที่ดิน ผู้ต่อต้านถูกกวาดล้าง ผู้นำแข็งข้อถูกประหารหรือขับไล่ นี่ไม่ใช่ตำนานเล่าขานเพื่อสรรเสริญ แต่เป็นวิธีปกครองของรัฐชายขอบในยุคสงคราม อุบลราชธานีจึงไม่ได้ถือกำเนิดจากความสวยงาม แต่จากการปราบ ปักหลักและควบคุม สี่ อาชญาหลวงเฒ่า ฉายาที่สะท้อนตัวตน ชาวบ้านเรียกเขาว่าอาชญาหลวงเฒ่า ไม่ใช่เพราะอายุ แต่เพราะเขาเป็นผู้ตัดสินเป็นตาย คำพูดของเขาคือกฎหมาย การลงโทษไม่ต้องผ่านพิธี มีบันทึกท้องถิ่นระบุว่า คดีร้ายแรงหลายคดีจบลงในคืนเดียว โดยไม่มีศพปรากฏในตอนเช้า ความน่ากลัวของเขาทำให้เมืองสงบอย่างรวดเร็ว และความสงบนั่นเองคือรากฐานของรัฐ ห้า. การเมืองสองคม รอดท่ามกลางอำนาจใหญ่ วีรกรรมที่สำคัญไม่แพ้การรบ คือการเอาตัวรอดทางการเมือง ท้าวคำผงรู้ดีว่า หากยืนข้างใดข้างหนึ่งผิด เมืองอุบลจะหายไปจากแผนที่ เขาจึงแสดงความภักดีต่อสยามอย่างเป็นทางการ แต่รักษาสายสัมพันธ์กับลาวและจำปาสัก ไม่ส่งกำลังเกินจำเป็น ไม่แข็งข้อ แต่ไม่ยอมถูกกลืน นี่คือเหตุผลที่เขาได้รับการแต่งตั้งเป็น พระประเทศราช และเมืองอุบลไม่ถูกทำลายเหมือนเมืองชายแดนอื่น หก. มรดกที่ไม่ใช่แค่เมือง แต่คือสายเลือด ชื่อของพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ไม่จบลงที่ตัวเขา แต่แตกแขนงเป็น เจ้าเมือง ข้าหลวง นักปกครอง ปัญญาชน และสกุลใหญ่ของอีสาน ลูกหลานของเขาคือผู้แบกรับทั้งเกียรติและเงาของอดีต บทสรุปแบบดาร์ก พระประทุมวรราชสุริยวงศ์ไม่ใช่วีรบุรุษขาวสะอาด แต่คือผู้นำที่ยอมเปื้อนเลือดเพื่อให้เมืองอยู่รอด อุบลราชธานีในวันนี้ตั้งอยู่บนการตัดสินใจที่โหดร้ายในวันวาน และชื่อของท้าวคำผงยังคงฝังอยู่ในดิน น้ำและสายสกุลอย่างไม่มีวันลบเลือน แต่น่าเสียดายไม่มีคนกดไลค์กดแชร์ให้ท้าวคำผงเลย